เอ๊ขอไปดู shop ดิว่าเราอยากจะซื้อโยรุจริงๆเลยไหนขอเลื่อนไปดูสิอืมโอเคเราเจอแล้วขอกดลงไปซื้อดิ โอ้ทำไมราคาแพงอย่างนี้เนี่ย ต้องร้านนี้เลย Rexiz Shop บริการกด game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และรับกดเพชร map All Star แล้วก็กด game pass ของ Anime Fighter และรับฟาร์ม Blox Fruits และ King Legacy ใครสนใจก็อย่าลืมที่จะมาสนับสนุนร้านเขาด้วยนะครับผม
โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเองโฟกัสสึนะครับ วันนี้ผมก็จะมา spoil ตัวละครนะฮะ ซึ่งที่มาดาโอไม่ใช่ spoil กล่องนะครับผม เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่ ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะเป็นโกจิต้าบูนะ แต่ผมแต่ตอนนี้ผมจะมา spoil ที่ว่า มาดาโอได้แจ้งไปห้องห้องอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะครับผม โอเค ตัดไปเลย โอเคนะผมผมก็มาส่วนทางด้านของห้องนี้แล้วนะครับผม ซึ่งมาดาโอได้ spoil เป็นตัวละคร madara นะฮะนี่ เนี่ยครับผม spoil เป็น madara ซึ่งผมว่าไง madara ห้าอาจจะเป็นห้าดาวหรืออาจจะเป็นตัวละครกล่องนะฮะแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละคร ห้าดาวหรอกมั้งเพราะห้าดาวแบบไม่ได้อยู่ในกล่องอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวละคร madara มันยังไม่มีหกดาวเลย ถ้ามันเป็นแบบหกดาวแบบ พวกดันอย่างเงี้ยโอ้ ซึ่งผมคิดว่านะครับ madara อาจจะเป็นห้าดาวจากตู้สุ่มอะไรอย่างงี้นะครับผม ก็อาจมันจะแบบมาพร้อมหกดาวไปด้วยเลยไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทางด้านของกล่องนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวละครอะไรนะครับผมซึ่งอันนี้ Code ฟรีนะครับผมนี่ นี่อย่าลืมมาใส่กันได้เดี๋ยวผมแปะไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็คลิปนี้จะเป็นการ spoil ตัวละครใหม่แล้วก็แจก Code ด้วยนะครับผม โอเค ก็ Code อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะใส่ในคลิปนี้แล้วกันครับโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ไม่ได้มา spoil ให้ทุกคนนานมากเลยนะ <laughs> ก็ไม่ได้กลับมาทำคอนเทนต์ All Star นานมากเลย ก็ขอโทษด้วยนะครับผมซึ่ง ผมติดธุระนะครับ ก็ช่วงนี้ทำแนวแบบทำแนวซีรีส์เนาะ <laughs> ซีรีส์สั้นๆเออ ก็ ไปละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ ไปละบ๊ายบาย